คิดว่าไง คุ้มไหมกับหนึ่งร้อย นี่เราจะมาเลือกนาฬิกาเรือนละร้อยนะครับ ดูซิว่าจะกันน้ำได้ไหม เอาเรือนนี้ครับเอาเรือนนี้เลยครับเท่าไหร่ครับ ร้อยเดียวครับร้อยเดียว ตกลงเอาเรือนนี้นะครับ พอดีไปซื้อนาฬิกามานะครับหนึ่งร้อยบาทจากตลาดนัด มาลองกันดูซิว่าจะกันน้ำได้ดีไหมครับ ไม่ได้มาต้มกินนะครับ โอ้ย โอ้ยทำไมร้อนๆอ่ะ เฮ้ยน้ำมันน้ำมันเดือดนี่หว่า เอ้า ใครเปิดแก๊สวะ หน่วยน้ำร้อนว่ะ เฮ้ยมีฟองปุดปุดขึ้นมาซะด้วย คิดว่าไง คุ้มไหมกับหนึ่งร้อย ตั้งเวลาไว้ที่สามนาทีนะครับ เสียงเตือนว่าใกล้จะหมดเวลาแล้ว ปล่อยน้ำทิ้งก่อน มามามาหรือหานาฬิกากันหน่อย เออเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย ไม่ตายเว้ยเฮ้ย ไม่ตายเว้ย ยังดีอยู่ยังดีอยู่ สามนาที ยังดีอยู่ยังดีอยู่ เดี๋ยวรอปั่นปั่นน้ำดูปั่นน้ำเปล่าดู ถึงเวลา ปั่นน้ำสักที ปั่นแป๊บเสร็จเรามาปั่นน้ำกันนะครับ อืม ตั้งเวลาไว้ที่ หกนาที เดี๋ยวสักพักมาดูกันนะครับ ครับหกนาทีผ่านไปมาช่วยกันหาซิว่าอยู่ไหนแล้วตอนนี้ หาหน่อยสิ นาฬิกาอยู่ไหนเอ่ยปล่อยน้ำทิ้งก่อน โอ้เจอแล้ว อยู่นี่เอง เฮ้ย ไม่ตายครับไม่ตาย แม่งทนจริงว่ะ เฮ้ยทนจริงๆ ไม่เป็นไรด้วยกดดูหน่อยกดดูหน่อย เฮ้ยปกติ เฮ้ยปกติครับปกติดี ไม่เป็นไรเลยครับ ร้อยเดียวนะเนี่ย ซื้อมาจากตลาดนัด หลังจากนั้นเราก็มาปั่นน้ำเปล่าๆกันดูอีกทีนึงนะครับว่าจะสมราคาหรือเปล่านะครับ ตั้งไว้ที่หกนาทีนะครับ หลังจากผ่านไปหกนาทีนะครับ เรามาดูกันซิว่าเป็นยังไงบ้าง ลองกดดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สภาพดีเหมือนเดิมทุกอย่าง ใช้ได้ใช้ดีเหมือนเดิมครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงล่ะครับ คุ้มไหมล่ะครับกับราคา หนึ่งร้อยบาท ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดนะครับ